สวัสดีครับผมพบกับรายการ AqualifeChannel กันนะครับ ครั้งนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งเลี้ยงปลานิลกระชังที่ใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งของทางภาคอีสานนะครับผมปลานิลที่นี่นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับมีทั้งหมดในเขื่อนนะครับกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กระชังนะครับผมก็ ที่นี่ด้วยเรื่องของตัวศักยภาพการเลี้ยงแล้วก็ในเรื่องของตัวคุณภาพการเลี้ยงการจัดการนะครับผมทำให้ปลานิลของที่นี่นะครับเป็นปลานิลที่มีคุณภาพอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของตัวการเลี้ยงนะครับการบริหารจัดการต้นทุนนะครับในช่วงที่สถานการณ์ราคาอาหารสัตว์ก็พุ่งสูงแล้วก็ต้นทุนต่างๆสูงขึ้นเราจะไปดูว่าเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงยังไงให้มีกำไรในสภาวะที่ลำบากแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็ผมก็อยู่กับทางเจ้าของเจตนาฟาร์มนะครับพี่เกตของเราเนี่ยเองสวัสดีครับพี่เกตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่เกตครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม
อ่า ชื่อชนะพรฉายเลี่ยมค่ะ
ครับ
จากเจตนาฟาร์มค่ะ
เจตนาฟาร์มพี่เกตก็คือเราเลี้ยงเล่าให้ฟังหน่อยว่าอ่าเราเลี้ยงปลาเราเลี้ยงปลานิลในกระชังเนี่ยมานานขนาดไหนแล้วครับ
ประมาณสิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว ทำไมถึงจับพลัดจับผลูได้มาเลี้ยงตรงนี้ฮะ
อ๋อ พอดีพื้นที่ของเรามัน มันเป็นพื้นที่แม่น้ำอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยอ่ะเลี้ยงปลานี่แหละ
ก็คือเราเป็นคนที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือเราอยู่ในในบริเวณเขื่อนลำปาวอยู่แล้วก็เลยมาเลี้ยงทำอาชีพเลี้ยงปลา
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยเราเรื่องของตัวความรู้อะไรต่างๆความเข้าใจในการเลี้ยงปลาเราเริ่มยังไงครับ
ตอนแรกไม่มีความรู้เลยค่ะ
ครับ
ทดลองแบบลองผิดลองถูกมา
ฮะ
จน จน จนได้ ได้ความรู้
อ่าก็ตั้งแต่เริ่มจุดเริ่มต้นสิบปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนะครับผมอ่าพี่เกดเองเนี่ยครับเจตนาฟาร์มเนี่ยเรามีอ่ากระชังทั้งหมดในการเลี้ยงอ่ะเท่าไหร่ครับธุรกิจของเรา
ประมาณเก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยกระชัง อันนี้คือในรูปแบบของกระชังเนี่ยคือของพี่เกดในเขื่อนลำปาว
ใช่
เจตนาฟาร์มเก้าร้อยกระชัง
ประมาณค่ะ
แบ่งเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของตัวภาพรวมของตัวธุรกิจของพี่เกด
เอ่อ จะแบ่งให้เกษตรกรเขาเลี้ยงให้ค่ะ
เป็นก็คือเป็นระบบให้เกษตรกรเลี้ยงให้
ค่ะ
ลูกกระชังของเรา
ใช่ค่ะ
พี่เกดก็เป็นเหมือนกับเป็น
เป็นคน อ่าเอาลูกพันธุ์ไปให้อาหารไปให้ประมาณนี้
อืมก็เหมือนกับเป็นตัวแทนจำหน่าย
ใช่ค่ะ
ครับผมจุเราเป็นเอเย่นต์มากี่ปีแล้วครับพี่
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีเราเลี้ยงสามเราเริ่มเลี้ยงสามปีหลังนั้นคือเราเป็นเอเราก็เลยเป็นเอเย่นต์เลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าผลการเลี้ยงคือแบบถือว่าดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครับ ถามพี่เกดนิดนึงว่า ในส่วนของการเลี้ยงปลาเนี่ยอย่างอ่าช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ เราก็รู้อยู่ว่าเขื่อนลำปาวที่นี่เราเจอในเรื่องของตัวความเสียหาย
ใช่ค่ะ
จาก เรื่องของตัวปลาน็อกน้ำน้ำเสีย แล้วหลังจากนั้นมาก็คือตรงนี้คือขอบ รอบนี้คือเป็นรอบที่เท่าไหร่ครับหลังจากนั้นรอบที่หนึ่งรอบที่สอง
อ่าอันนี้ รอบที่ที่หนึ่ง
รอบรอบแรก
รอบแรก
อันนี้เตรียมจะจับละ
ยังไม่จับแล้วค่ะ
ครับผมคราวที่แล้วนี่เป็นไงบ้างครับเสียหาย กันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยค่ะแต่เฉพาะของพี่คือร้อยห้าสิบตัน
ร้อยห้าสิบตันหมายถึงผลผลิตปลาที่อยู่ที่เลี้ยงอยู่เนี่ย
ที่เลี้ยงที่ที่พร้อมจำหน่ายร้อยห้าสิบตัน
พอพร้อมจำหน่ายร้อยห้าสิบตันไม่รวมกับที่เลี้ยงแล้วรอขึ้นไม่รวม
ไม่รวมค่ะ
โอ้โหครับผม
ร้อยห้าสิบตัน
อืมครับตรงนี้เองเนี่ยครับก็ในการเลี้ยงปลาของเราเนี่ยครับ ของหัวใจสำคัญ เริ่มต้นคืออะไรครับ
ถ้าหัวใจสำคัญมันจะมี หนึ่งก็คือลูกพันธุ์มาดี
อืม
สองอาหารดี
ครับ
สามคนเลี้ยงใส่ใจ
คนเลี้ยงใส่ใจอืม
การดูแลใส่ใจ
ครับ
สามประโยคนี้คือโอเคเลย
ก็คือลูกพันธุ์อาหารแล้วก็คนเลี้ยงการจัดการก็คือสามมันเป็นสามเอ่อหัวใจสำคัญ
ลูกพันธุ์อาหาร ใช่ค่ะ องค์ องค์องค์ประกอบสามสามตัวนี้คือหลักเลยที่ดีค่ะ
อืม ครับผมอย่างนี้ก่อนเลยก็คือเรื่องของตัวลูกพันธุ์ ลูกพันธุ์เนี่ยทาง พี่เกด มองถึงความสำคัญแล้วก็มีหลักในการที่เราจะคัดเลือกลูกพันธุ์มาเลี้ยงยังไงบ้างกับเนี่ยสภาพการเลี้ยงในในในแหล่งน้ำในเขื่อนของเราสภาพอากาศที่เราอยู่อย่างนี้มีมีผลในการพิจารณาลูกพันธุ์ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือลูกพันธุ์ของของที่เอามาใช้เนาะมันจะหนึ่ง อ่าเลี้ยงง่ายโตเร็ว
ครับ
อ่าอัตรารอดจะดีค่ะ
อืม
อ่า อ่าเหมือนกับว่า เรื่องโรคหรือเรื่องการจัดการอะไรอ่ะมันจะจัดการง่ายกว่าค่ะ
ครับก็คือลูกพันธุ์มาตั้งแรกก็คือว่าต้องมีความแข็งแรง
ต้องมีความแข็งแรงค่ะใช่ค่ะ
อืมเลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็ว
โตโตเร็ว
ก็ส่วนใหญ่อ่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือลูกลูกพันธุ์หลายๆหลายๆรายก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วคอนเซปต์ในเชิงคอนเซปต์ของเขาเพียงแต่ว่าอ่าผลการเลี้ยงจริงอย่างเงี้ยเราจะรู้เราต้องมีการ
คอนเซ็ปต์ ใช่ค่ะ ต้อง ต้องพิสูจน์
พิสูจน์
ต้องทดลอง
ครับ
มันถึงจะรู้ว่าอัตรารอดดีไหมแล้วปลาปลาพิการมีเยอะไหม
อืม
ความแข็งแรงเยอะไหม
ครับ
ประมาณนี้
ครับผม ของพี่เกดเนี่ยเราใช้ลูกปลาอะไรครับ
มานิดค่ะ
อ่า ขนาดไหนครับผม
ลูกปลาไฟห้านิ้วค่ะ
ลูกปลาฟลายห้านิ้วก็คือ
ห้ามิลค่ะโทษทีห้ามิลค่ะ
ฮะ ก็คือเป็นลูกปลาฟลายขนาดพวก
ค่ะ
อ่า ห้ามิลก็คือใบมะขามประมาณ
ใบมะขามค่ะ
ก็คือเราเอามาแล้วก็เรามาเนอร์เซอรี่ต่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เนอร์เซอรี่เอง
เรา ใช่ค่ะ เรามาทำเอง เรามาอนุบาลเอง พออนุบาลได้ประมาณสักเดือนถึงเดือนครึ่ง ไซส์อยู่ประมาณสี่สิบกิโลเราก็เอามาลงกระชัง
ครับ เอามาลงกระชัง อันนี้คือเรื่องของตัวหลักของลูกปลา ทำไมถึง เอ่อ เลือกคิดว่าลูกปลามานิดเขาทำไมเราถึงเลือกของใช้ของเขา
คือของเขาน่ะอัตรอดเยอะ
อัตรารอดเยอะ
แข็งแรงทนทาน
อืม อัตรารอดนี่เราวัดตั้ง เราวัดไม่ ไม่ได้วัดตั้งแต่ ไม่ได้วัดตอนที่เราชำ เราวัดตอนที่จับ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า ถ้าถ้าวัดจริงๆก็คือวัดตอนที่ชำด้วย แล้วก็มาตอนที่ลงกระชังด้วย
อืม
และตอนที่จับขายด้วย
อ
คือื
ม
ถ้าเกิดว่าเอาลงชำแล้วอัตรอดไม่ได้ มันก็ส่งผลที่ต่อกระชังเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม ก็คือของเขานี่คือลูกปลาของมานิดก็คืออัตรารอดดี
ค่ะ อัตรอดดี
แล้วก็แข็งแรง แล้วก็โตไว
แข็งแรง โตไว
ครับผม แล้วเรื่องของตัวความหนาแน่นในการปล่อยครับผม เป็นยังไงบ้างครับของเรา
ถ้าถ้าปล่อยนี่จะปล่อยอยู่พันห้าถ้าเกิดหนาแน่นมาก มันจะแย่งอาหารกันกิน
ครับ หมายถึงว่าในกระชังหนึ่งกระชังเนี่ยขนาด
แล้ว
ห้าคูณห้า เมตร
ค่ะ
ก็ความลึกประมาณ สองเมตรครึ่ง
สองเมตรครึ่ง ปล่อยพันห้า
ปล่อย พันห้าร้อย ตัว
ค่ะ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม ถ้าปล่อยมากกว่านี้ก็จะมีปัญหา
มันมันจะแน่นเกินไป การการแย่งอาหารมันจะทำให้ปลา ปลามันแตกไซส์เยอะค่ะ
อา ครับ แต่ก็มีแบบบาง บาง ก็เห็นว่าบางคนบางที่เลี้ยงเขาบอกว่าเขาจะมีแบบปล่อยเยอะๆด้วยแบบอยากจะได้ อยากจะได้
ได้อยากอยากได้เยอะ
<chuckles> อยากได้อะไรนะ อยากได้จับปลาได้เยอะ
เยอะแต่ถ้าถ้าแบบนั้นอ่ะ มันจะทำให้ปลาเราอ่ะ มันมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปลาแตกไซส์เยอะ
มันแตกไซส์เยอะ แล้วบางที อ่า เรื่องของถ้าเผื่อสภาพอากาศมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เอื้ออำนวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
เราให้อาหารเยอะไปด้วยอ่ะ โอ้โห
มันก็ทำให้ท้องอืดแล้วก็ทำให้ปลาน็อกได้
ก็คือ อ่า มีความเสี่ยงทำให้ปลาน็อกได้
ใช่ค่ะ
นะครับผม โอเค ในเรื่องของตัว อันนี้คือในเรื่องของตัวการ stocking คือการปล่อยนะครับผม แล้วการเลี้ยงของเราเนี่ยครับผม ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวอาหารอย่างที่พี่บอก
ค่ะ
อาหารมีความสำคัญยังไงบ้างในมุมมองของคนเลี้ยงปลาครับพี่เกศ
อาหารเนี่ย ถ้ามุมมองถ้าเราเอาอาหารมาไม่ดี มันจะโตช้า
อืม
มันจะโตช้าแล้วมันเนื้อมันไม่แน่นไม่อ้วน มันทำให้เราการขายก็ไม่มีใครอยากซื้อ
อืม อ่า เคยมีประสบการณ์ไหมครับกับอาหารที่ทำให้เราแบบว่าคุณภาพไม่ดีหรือโตช้าเป็นไงบ้างครับผม
มีค่ะทำให้ต้นทุนเราสูง
เจอยัง อืม
สูงแล้วทำให้เราขาดทุน
ปกติเราเลี้ยงอยู่ อ่า เท่าไหร่ครับ กี่วันนับตั้งแต่ที่เราชำ ตั้งแต่ปล่อยลูกขนาดลูกปลาขนาด
ถ้า
สี่สิบ ตัวโล
ถ้าสี่สิบตัวโลถ้าเกิดเลี้ยงอาหารที่ที่ปล่อยอยู่ปกติเนาะที่เลี้ยงอยู่ตรงนี้ตรงฟาร์มเราเนี่ย
ครับ
มันจะเลี้ยงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบไม่เกินร้อยห้าสิบวันค่ะ
ก็คือประมาณ ร้อยยี่สิบ ไม่เกิน ร้อยห้าสิบ วัน
ใช่ค่ะ
ก็คือนับตั้งแต่อ่า
วันที่ปล่อย
วันที่ปล่อยปลาขนาด สี่สิบ ตัวโล
ใช่ค่ะ
อืม และแต่ถ้าเป็นเราเจอสมมติว่า อื้อหือ โชคไม่ดีไปเจออาหารที่ไม่ดีอย่างเงี้ย
มันก็ยืดไปประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือนถ้าหกเดือนเนี่ยเจ็ดเดือน คือโอเคไม่ดีละ
อืม
ประมาณสองร้อยกว่าวันนี่คือไม่ดีละ
ก็ยิ่ง โอ้โห สองร้อยกว่าวัน เจ็ดเดือนนี่ก็คือยิ่งเลี้ยงนานก็คือ
ต้นทุนเราก็สูงขึ้น
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับ สมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ สอง ปีจากราคาเต็ม สองพันสองร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม อี เอช พี ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม หนึ่งชุดตรวจได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับจำนวน หนึ่ง ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง อี เอช พี ในฟาร์มของท่านนะครับ รีบหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม ครับ
ทีนี้กำไรเราก็ยังยังไม่มีเลยอะ
ครับผมอืม
ค่ะ
ครับ โอเค เรื่องของอาหารก่อน กลับมาเรื่องของอาหารว่า เราอาหารที่ดี อัตราแลกเนื้อเรา เราให้อาหาร เราเลือกอาหารของใครครับผม
ตอนนี้มีอาหารอยู่ ที ไอเอฟ
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่า ครับผม
กับโกเบส
อ่า ครับก็คือ
ค่ะที่ใช้อยู่
ที่ใช้อยู่ก็คือ อาหารทั้ง อาหารก็คือที่จะเลือกให้กับลูกกระชังเราด้วย
แต่หลักๆถ้าเป็นลูกกระชังเราจะใช้อันนี้ค่ะ
ของ ที อาร์ เอฟ
ที อาร์ เอฟค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกของ ที อาร์ เอฟ อะครับผม
อ่า เอาแบบ คืออาหารเขามาดีค่ะ
ครับ
มาดีกิน กินกินดี ตอบโจทย์ก็คือกินดีโตเร็วค่ะ
โตเร็ว อืม ครับ กินดีแล้วก็โตเร็ว อัตราแลกเนื้ออยู่เท่าไหร่ครับพี่เกตครับ
ค่ะ อัตราแรกเนี้ยอยู่หนึ่งจุดถ้าเอาจริงๆอยู่หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสอง
ฮะ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ถือว่าดีเลยนะฮะ
ดีเลยค่ะ
ครับ แล้วก็
แต่แต่แต่เราอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าให้หนึ่งจุดสี่
อืม
มันจะได้อยู่ในมาตรฐาน
มาตรฐานใน ในแง่ของ
อ่าเหมือนทั่วไป
อ่าก็คือค่าเฉลี่ยทั่วไปอยู่ที่
ถ้าเกิด
หนึ่งจุดสี่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าช่วงที่
ถ้าวัดจริงๆอยู่หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม
โอ้ หนึ่งจุดสอง ถึง ถือว่าแบบ ก็เรียกว่าต้นทุนเรื่องของตัวอาหารและคุณภาพมันตอบโจทย์ของมันเองนะว่าเป็นอาหารคุณภาพดีอัตราแลกเนื้อก็ดี
ดีค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วในเรื่องของตัวการให้อาหารเนี่ย เรามีหลักเกณฑ์ในการให้เขายังไงบ้าง ที่ทำให้เขาแบบว่าโตได้ตาม โตได้ โตได้ตาม โตได้ตามเป้าหมายของเรา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราสูญเสียน้อย รวมถึง อ่า มีผลต่อเรื่องของตัวสุขภาพของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือการการที่เราเลี้ยงนี่คือเราจะให้อาหารสองเวลา
ครับ
สองเวลาเช้าเย็น ค่ะ
อืม
เราต้องให้ดูก่อนว่าช่วงนี้มันกินกินอิ่มไหมถ้ามันยังไม่อิ่มเราก็ให้มันอิ่ม
อืม อิ่มกับไม่อิ่ม มันอิ่มแล้วกับไม่อิ่มดูยังไงกับผมกับคนที่ไม่เคยเลี้ยงปลา
อ่าถ้าถ้าอิ่มแล้วมันจะนิ่ง
นิ่งๆไม่ค่อยเข้าหาอาหาร
นิ่งๆไม่เข้าหาแต่ถ้ายังไม่อิ่มมันจะเข้าหาอาหาร
อ่าอันนี้ก็คือว่าเริ่มอิ่มแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือก็เบาลง
เบาลงค่ะ
ค่อยๆค่อยๆลดอาหารลงให้กินประมาณนี้ไม่ให้มากเกินไป
ใช่ค่ะ
วันละสองครั้ง
สองครั้งค่ะ
สภาพอากาศฤดูกาลมีผลต่อการให้อาหารมากน้อยแค่ไหนครับ
มีค่ะถ้าอากาศปิดเราอาจจะให้อาหารลดลง
อืม
เพราะลดลดความเสี่ยง
ครับ
จะเกิดปลานอกได้
อ่าอย่างอากาศปิดอย่างเช่นแบบฟ้าแบบนี้คือถือว่าปิดไหมฮะ
ไม่ปิดค่ะอันอันนี้ไม่ปิด
ไม่ปิดใช่ไหม อากาศปิดคือแบบครึ้มๆฝนจะตก
ครึ้มๆ ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนจัดก็จะลดไหมฮะ
อ่าร้อนจัดไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
คือมันมีออกซิเจนในตัวอยู่แล้วเนาะออกซิเจนจะเยอะ
อืม
แต่ถ้าอากาศปิดอะออกออกออกซิเจนจะต่ำ
อ่าฮะครับผมก็คืออากาศปิดเนี่ยต้องระวังในเรื่องของตัวอ่าปลาน็อก
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนของตัวอ่าการจัดการอย่างอื่นๆเสริมร่วมกับอาหารเนี่ยพี่เกดมีอ่ามีการ อ่าเขาเรียกว่า support ช่วยเหลือกับทางลูกกระชังเรายังไงบ้างในการเลี้ยงการจัดการอันนี้ของฟาร์มเราเราก็ต้องจัดการทั้งหมดทั้งกรุ๊ปถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ายังไงบ้างครับผมมีเรื่องของตัวการแก้ปัญหาการปรึกษาการเลี้ยงยังไงบ้างครับผมมีทีมงานยังไงบ้างครับ
อ๋อมันจะมีทีมงานของเซลล์เซลล์ประจำประจำ เจตนาฟาร์มกับเซลล์บริษัทอาหาร ที ไอเอฟ
อ่าครับผม
จะเข้ามาดูแล support ตรงนั้นค่ะ
ครับ อืมก็คือว่าเราจะมีทั้งเซลล์ทีมงานของของทางพี่เกดเองเจตนาฟาร์มเองแล้วก็ที
ค่ะ
อาร์ เอฟ เนี่ยก็เข้ามาดูแลตรงนั้นให้ด้วย
มาดูแลมา support ตรงนั้นค่ะปัญหาเกิดจากอะไร
อืม ครับ
ทางเซลล์เขาจะแก้ไข
อืม
ก่อน
ครับผมส่วนใหญ่ปัญหาที่พบจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
ถ้าเราหลักปัญหา ก็คือมี ปัญหาปลาตายแหละค่ะ
ปลาตายปลาตายที่เกิดที่พบเนี่ย เกิดจากสาเหตุใดเป็นหลักครับส่วนใหญ่ครับพี่
ถ้าถ้าเป็นหลักก็คือสภาพอากาศ มากกว่า
สภาพอากาศ
ก็คือเมื่อเมื่อปีที่แล้วมันจะมีน้ำเสียลงมาค่ะ
อ่าก็คือเหมือนกับว่าที่เป็นปัญหาเลยก็คือสภาพอากาศกับอ่าน้ำเสียที่ปล่อยลงมา
ใช่ค่ะ
มาถึงเรื่องของตัวนี่บ้างอ่าเป้าหมายการผลิตของเรา เราเลี้ยงอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน แล้วก็ ปลาที่จับเราจับไซส์ที่เท่าไหร่ครับพี่
อ่าถ้า ถ้าเราจับเราจะจับอยู่ไม่เกินโลสามโลสามถอย
ไม่เกิน เริ่มจับที่ไซส์เท่าไหร่
แปดเริ่มจับเนี่ยคือแปดขีดถึงถึงโลสามค่ะ
ก็คือเริ่มจับที่ถ้าถ้าจะสุ่มขึ้นมาได้แปดขีดก็จะเริ่มจับละ
อ่าถ้าถ้า ถ้าสุ่มมาแล้วเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งจุดหนึ่ง
อ๋อต้องคือค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง
หนึ่งมันจะมีตัวตัวโตหน่อยจะอยู่
หัวปลา
หัวปลาน่ะจะอยู่โลสามถ้าหางปลาจะอยู่แปดขีดอันนี้คือเราจับเลย
อืม ก็คือจับเลย ยกกระชังทั้งหลุมขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แล้วเรื่องของตัววางแผนในการจับเนี่ย ในการมันต้องสัมพันธ์กับแผนในการปล่อยปลาไหมครับ หรือว่าแล้วก็ตลาดด้วยไหมครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะวางแผนเป็นเป็นตามคิวตามระบบ แต่สำหรับ ตัวเจตนาฟาร์มเองเนี่ยจะไปตามใครใครเลี้ยงโตเร็ว จับคนนั้นก่อน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
หมายถึงว่าไม่ได้ว่าต้องตามคิวว่าเออสมมติว่าวางแผนว่าจะมีปลาออกทุกวันแต่คราวเนี้ยก็จะมีว่าฟาร์มนี้ลงเท่านี้ฟาร์มนี้ลงต่อต่อต่อเพื่อไม่ขายช่วงแต่ของพี่
คือถ้าเจ้านี้ใหญ่ลงทีหลังแต่ใหญ่กว่าจับเจ้านั้นเลย
<laughs> คนเลี้ยงเก่งต้องมีรางวัลอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ประมาณนั้นค่ะ
ครับก็คือจับก็คือปลาได้ไซส์จับก่อน
จับก่อน
มีปัญหากันไหมฮะแล้วจะมีปัญหาเรื่อง <laughs> ลูกกระชังตบตีไหมฮะ
ไม่ค่ะคือ ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเราตกลงกันตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ
อืม
เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการของเรา
ครับผมอ่าก็คือมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับแล้วของในกลุ่มของทางเจตนาฟาร์มเองเนี่ยครับเราเราจับปลาเนี่ยเฉลี่ยต่อวันเท่าไหร่ครับผม
ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ สามถึงสี่ ตันต่อวัน
สามถึงสี่ตันต่อวัน
ณตอนนี้
ณณตอนนี้
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ปลาแบบว่าเราจับค่อนข้างน้อย
ใช่ค่ะ
ถ้าช่วงจับปกติอยู่ที่ประมาณ
ปกติอยู่ เจ็ดแปด ตันถึงสิบ ตัน
เจ็ดถึงสิบตันต่อวัน
ต่อวัน
ก็เดือนหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัน
ประมาณนั้น
ถึงสามร้อยตัน
ประมาณนั้นค่ะแล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วงถ้าช่วงปกติก็อาจจะถึงสามร้อยตันเลย
ประมาณนั้นค่ะ
ลำปาวกาฬสินธุ์หรือว่าในพื้นที่อีสานเนี่ยมีปัญหาเรื่องของปลาที่ติดมือหรือค้างแล้วออกเยอะกันกันก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเจอปัญหาปลาตายมีไหมครับผมที่แบบปลาออกล้นออกมา
ก่อนหน้านี้ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มีเลยใช่ไหม
แต่ถ้าถ้าสิถ้าจะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือโควิด
อ่า
โควิดคือมันไม่สามารถออกตลาดได้อ่าช่วงนั้นมันติดค่ะ
อ่าอ่า แต่ว่าหลังจากช่วงโควิดก็คือถ้านอกจากช่วงโควิดแล้วเนี่ยเรื่องที่แบบว่าปลาออกมาแบบปลาล้นตลาดออกมาโอเวอร์ไม่มีใช่ไหมฮะเราสามารถก็คือทุกคนทุก
ไม่มีไม่มี จัดการได้ค่ะ
พี่เกดแล้วก็อ่าเขาเรียกว่ารายอื่นสามารถบริหารจัดการตรงนี้ไม่ให้มันมีมากเกินไปได้
ค่ะ
อืมครับผมแล้วเรื่องการตลาดด้วยพี่เป็นคนก็คือเราเป็นคนหาตลาดให้เลยใช่ไหมฮะ
เราเราเป็นคนหาตลาดให้ค่ะคือ ตั้งแต่ปล่อยลูกปลาอาหารให้แล้วจับขายให้ค่ะ
ครับผมก็คือลูกกระชังที่เรากินอาหารเราใช้ลูกปลาแล้วก็กินอาหารของเราก็คือเราเป็นคนจับปลาให้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ตามในเรื่องของตามราคาที่ตกลงกัน
ใช่ค่ะ
อืมราคาก็คือมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามช่วง
ตามตามช่วงจังหวะของมัน
ครับแต่ว่าแน่นอนก็คือว่าลูกกระชังหรือคนเลี้ยงก็อย่างน้อยคือต้องไม่ไม่ต้องมีกำไรไม่
ไม่ไม่ใช่ค่ะต้องมีกำไรคือเป้าหมายของพี่คือถ้าเกษตรกรได้กำไรเราก็อยู่ได้
อืม
เราก็ไปต่อได้
อืม
แต่ถ้าเกษตรกรไม่มีกำไรเราก็ไปต่อยาก
ต้องพึ่งพาอาศัยกันเนาะเพราะเขาก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นหุ้น
ใช่ค่ะ คือเขาเป็นคน คนให้อาหารให้เราเลี้ยงปลาให้เราเราแค่เป็นตลาดให้เขาประมาณนี้
อืมก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นเป็น partner กันอะเป็นเป็นหุ้นส่วนกัน
ใช่ค่ะประมาณนั้น ประมาณนั้นค่ะ
ถ้าเกษตรกรอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ครับผมพี่เกดฝากทิ้งท้ายหน่อยครับ
อ่าฝากถ้าฝากถึงก็แนะนำให้กินปลานิลค่ะปลาปลานิลกินง่าย
ครับ อ่า ซื้อหาซื้อง่าย กินง่าย
ซื้อง่ายกินง่าย
ปลอดภัย พี่กินไหมครับ
ปลอดภัย กินกินทุกวันค่ะ <laughs>
เอ้ยกินทุกวันเลย <laughs> โอเค ครับ แล้วเรื่องของการเลี้ยงการอะไรเงี้ยมีอะไรอยากจะฝากไหมครับในเรื่องของตัวอาชีพของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าอยากจะฝากก็ฝากถึงการตลาด อยากให้อยู่ในคงที่
อืม
ราคาจะไม่ต้องแบบดำลงขึ้น
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นสูงหรือว่าลดลงมาแบบโอ้โหแบบบางทีแบบตกใจ
ขึ้นสูงลดลงมากแล้วก็สูงมากเงี้ย ให้มันอยู่ตรงกลางทุกคนไปได้
ทุกคนไปได้หมายถึง
คนคนซื้อไปได้ คนเลี้ยงไปได้ คนขายก็ไปได้
ครับ
ประมาณคนกินก็ไปได้
ทุก ทุกเอาเขาเรียกว่าคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ตั้งแต่ต้นทางคนทำลูกปลา คนผลิตอาหาร คนเลี้ยง
ทุกอย่าง
ทุกคนแล้วก็คนซื้อทุกอย่างมันไปด้วยกันได้หมด
ใช่ คือถ้าราคามันอยู่ที่สามารถคนที่จะซื้อไปกินอ่ะ สามารถซื้อได้เขาก็เราก็ขายได้
อืม
ถ้าเกิดว่ามันสูงเกินไป คนมาซื้อกินมันก็สูงเกินไปเขาก็ไม่ซื้อเราก็ขายไม่ได้เนาะ
อืม ครับผม อันนี้ก็คือที่พี่เกดอยากจะให้อ่า
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือส่วนที่คนที่อ่าที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็มาช่วยดูเรื่องของตัวด้านการตลาดเรื่องของตัวราคานะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วยกินปลาเยอะๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกดของเจตนาแห่งเจตนาฟาร์มมากขอบคุณพี่เกดมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ